สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้ออ้าวหาก็เห็นแดดนี่ ถ้าดอกมันแดดน้ำแน่ หากมันก็มีผลอยู่มันก็ ลมแห้งก็ปิว สบายดีตอนเช้าพี่น้องยายไปหาเห็ด บดตั้งแต่เช้าๆ หากก็มา ได้มีแต่เห็ดบดอ่อนจนเต็มกระโตกพี่น้องเอ้ย โหดโพ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
นี่สองสองดอกเนาะ
ป๊าดพี่น้องมีแต่เห็ดบดอ่อนซอยไว้ฮะก็บ่แกงเบิดเนาะแม่ เอาไว้แกงตอนตอนน่ะนะ ตอนแรงนำ แกงแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดบดนำกันเด้อ แน่ดอกนี่ อ่อนๆ ป้าจะไปหาทางใดนี่นะคือได้หลายแท้ เลาะไปทางนี้
ไปทางล่าง
จันตาลนี้
โอ้ย พักก็มาไปหาเห็ดดอกเห็ดนะ
มาแต่หาเห็ด ไปตัดสะออน
นี่คือดอกงาม
มา มาจะค่อยไปไปซอยซอยแล้วก็แกง สบายดีพี่น้อง หิวนอนนะพายุ ไข่ฝนตกน้ำใจมาว่านี่ไข่ ไข่แตกพี่น้องเอ้ย จนเด็กจนดื่น หิวนอนนะทุกคน ไข่แล้วมัน อากาศก็เปลี่ยนแน่ภายในฝนตกห้ามเมื่อวานนี่ เช็ดกระโต้ให้ ยามหนาวน่ะเป็นโรค เห็ดบดจะมาดอกงามแท้พี่น้องนะ จะมาเป็นตาสะออนแท้นี่นะ เดี๋ยวจนเต็มกระโตกเนาะ โอ้ พี่น้อง สมากระดอกกระเดี่ยแท้นี่ โคตรโพ มันบ่ลืดพื้นสิพ่อแม่ เห็นแต่
แล้วคนเฮา
อืม อันเพื่องบ่เว้ยนะลูกเราสิมาอัดเอ้า
เอาหามันเอาอยู่สามแสนน่ะ
เอาหายแล้ว
แล้ว
เราเราว่าอันได้บ่
ขายตัว เขาบอกหาอ่างว่าว่าเขามีผู้ชื่อขายรถมันห้อง
เราเอาไว้ลักงัวเราก็บ่หลาย มันสามแสนก็เอาเฮานะ มันไว้งัวเฮามัน กินเด้ อย่ามันไก่ คนเอา ซื้อเพี้ยเพื่องในออน สามแสน เจ้าก็เอาให้ก้อนเลย จะถามแล้วแหละ จะถามแล้ว
มันจะขายบ่สองสามแสนเนี่ย ขายก็ว่า เราให้บ่มีเงิน
<laughs> อายุก็บอกกินหอดขาวกินขาวคำเดียว พวกปั่นขาวได้อันที่ขาวไปอยู่ปะ
ได้ก็ใกล้สิแล้ว
อื
ใกล้สิแล้ว
อืม ปั่นนะ ปั่นอาจจะคล้องเขาไอ้ ยันบ่แล้ว แกงเห็ดบดพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ คู่ผู้คู่คน
ดอกยุ่งก็มีดอกบ้างก็มี
นับเป็นอันนี้มันบ่ป้าดโธ่ แต่แม่นป้าเฮืองกะ
แต่
แก่เลย
มันมาหักกับบ้าน
ยามันพ้นกัน เขาห้ามมันก็เริ่มแห้งแน่เลย
มันไม่ลม
มันลม ถ้ามันบ่ตกมานี่มืออื่นก็มัดได้ หากมานี่มัดบ่ได้มันยังนั่นฝนตกใส่วัน ไปไปซะก่อน ลมมันก็สิบ่แห้งแต่ฝนก็สิบ่แห้งอยู่ จำอันนั้นแล้ว
มันแห้งกับมันแห้งจังมาก
แต่ถ้ามันแห้งหั่นแหละเราจังมัดเพราะว่า มันยาก โอเค จะไปเห็นคือเพิ่นบ่
อืมมา
จะสอบเลย
บ่แล้วบ่เขาก็กะ
ห้อยเหลือห้อยเหล่ก็บ่ได้ไปหาเลยพี่น้องเอ้ย
เขาคิดเลย
เออ
หน้าน้อยใบมันเขาคิด
แค่โพดนะ เราตะกี้นะฮะมาห้อยเหลือไปน้ำได้ไปปั่นเขา เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปน้ำ หน้าก็บ่ได้ไป เห็ดบดอ่อนพี่น้องถ้าแม่นขายห่วยก็ได้หลายร้อยแล้วนี่
เออ มันบ่มี
บ่ได้มีได้ช่วงนี้นะ
ว่าหนูไปหากับบ่ได้บ่หาเขาก็ยังอยากซื้อ
ขายมาโต๊ะข่อยบ่ได้กิน
เฮ็ดดงมันบ่แซ่บคือเฮ็ดโคกอะ
เฮ็ดดงมันเป็นอะไรมันบ่นัวบ่มันแข็งบ่
มันดอกบางๆอืม
อืมมันบ่ได้นาคือในนี้บ่
มันหน่อยจุก เห็นบ่ปีน่ะซื้อเฮ็ดดง
แซ่บเนาะ ไข่แตกก็เมาะๆแม่ๆอยู่ในเฮือน
นอนหลับบ่
แล้วก็ตื่นกินยาแล้วก็นอนต่อ โอ้ตะอึตะอะแต่แต่เมื่อคืนนี่มันมุนมัด จับเบิ่งเพราะว่าต่อเหาะ เอาอันนั้นมัน เอาอันนั้นให้ เสร็จจะโตให้ ไปหายา
ยืมให้ไปเอาผ้าเย็น อีออนเอามานะซื้อมันอีออนนะ
ไปหา ไปหายาผัดบ่นั่น บ่มี
อีงุ่นก็มาเอาไงอีออน อีออนเอามาจากกรุงเทพ ก็ได้ติดขมับนะ
อ๋ออันนั้นห้องเด็กเนาะอันห้องผู้ใหญ่อันนั้นมันบ่ติด อันนั้นเย็นผ้าเย็นกับคนละเย็น
งอ งาติดขมับนะ
เออมันคนละเย็นอันนั้น มันบ่แม่นรถไถอันนั้นน่ะ อันนั้นติดนั่น
เอาหลบความห้อน
เออ มันบ่แม่นรถไถอันนั้นน่ะ เดี๋ยวเฮาเจ็บแขวเจ็บหยังเฮาก็ติด ซอยแล้วเพิ่นสิแกงพี่น้องเอ้ย ซอยแล้วก็แกง
โอ้โอ้ไปมาเดียว
บ่ต้องแกงหลาย เพราะว่า ให้แม่มันกินมันลงไป แกงหน่อยๆบัดตอนเที่ยงมันจะหมดขึ้นมาม่าก็แกงอีก จำเอา ซุมเฮาน่ะยังบ่ได้กินข้าวใหม่นะพี่น้องเอ้ย ยังกินข้าวเก่าอยู่ ข้าวเก่าก็
เนี่ยกูชี้
ข้าวเก่านะมัน มันยังยังก็เลยกิน
คนหนึ่งไปแล้วแล้วจ้ะ
ข้าวใหม่นะไปหนึ่งแล้วมันแล้ว กลัวเช้าสิมาอุ่นกับแม่ของง่าย กินข้าวเก่าไปก่อน หรือว่าสี่หาสอบนี่แหละข้าวเก่ากันดิ อุ่นมัน แล้ว เหนียว น่ะซอยอยู่ไวๆยังบ่แล้วพอย่างแม่ เสียงรถผู้ใดมา อย่าง บ่แม่นรถซุมเพิ่นบ่แม่ อืม ผู้ที่แกงแซ่บพี่น้องเฮ็ดกัน มากะสิเฮ็ดแดดเด้อ เมื่อวานนี่บ่มีแดดเบิดมื้อเลยเมื่อวาน แถมฝนตก แกง ใส่ข้าวเปาะข้าวเบื่อ นัวๆพี่น้องเอ้ย แซ่บ สิบ่แกงเบิดดอก แกงหลายผัดอัน แต่มันเป็นขี้เหงื่อแล้วมันก็บ่อยากแซ่บปานใด ซอยแล้วเลยพี่น้อง ตัวซอยแล้ว หางยังมันทันได้เบิด ตัวได้สิแกงก่อน เลือกแกงก่อน โอเคพี่น้องค่ะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อ มาเด้อผู้ใดอยากกินแกงเห็ดบดอ่อนๆสิใส่อันบ่พอล่างสิเขาตู้เย็นไว้สิแบ่งล่าง ล่างแล้วมันสิเป็นแบบว่ามันยามมันเน่า มันสิบ่แซ่บ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี